สวัสดีครับทุกคนครับนะวันนี้นะครับนะอาจารย์ก็จะมาเล่าความฝันให้ฟังนะครับนะพอดีอาจารย์ก็ได้สร้างนะครับนะถ้ำนาคาจากนิมิตฝันแล้วปู่ก็ให้โชคให้ลาภนะครับได้ทรัพย์เงินทองได้มาสร้างถ้ำนะครับเนาะได้มาสร้างถ้ำจำลองนะครับตอนนี้องค์ปู่ก็สำเร็จเสร็จไปแล้วนะครับได้ถือว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากญาติพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นผ่าน TikTok ผ่าน YouTube นะครับได้เห็นแล้วก็มาร่วมอนุโมทนานำทรัพย์ปัจจัยมาร่วมสร้างนะครับเนาะเมื่อคืนนี้นะครับก็ฝันเห็นนะครับนะฝันเห็นองค์พ่อพญานาคราชนะครับเนาะฝันเห็นองค์พ่อพญานาคราชท่านมาให้โชคลาภนะทุกคนนะเอาไปเป็นแนวทางเลขมงคลนำโชคให้ตัวเองนะทุกคนนะบารมีองค์พ่อปู่อินทรนาคราชองค์ปู่นาคานาคราชนะครับนะให้โชคลาภมานะทุกคนเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูนะครับเนาะท่านให้มานะครับเลขนำโชคนะครับนะ แปดห้าสามครับแปดห้าสาม แล้วก็เจ็ดเจ็ดครับเจ็ดเจ็ดนะครับนะทุกคนนะท่านให้โชคมานะทุกคนเอาไปเป็นโชคลาภดูนะครับนะนี่ถ้ำสวยงามมากทุกคนถ้ำสวยงามมากนะใครอยู่ใกล้ก็แวะเวียนมาไหว้ขอพรชมบารมีท่านได้นะครับอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ
อาปัตยา
สวยมากทุกคน
วาดี อายาโคบา
กำลังสร้างครับ
โมยเลละเนเทวีเวียปะโค บนมหา นาคา